ชวนน้องแต่งงานชวนน้องแต่งงานจ้า
ทำไมน้องไม่แต่งงาน จะอยู่อีกนานเท่าไร จะคองโสดความสาวให้น้อยใจไว้คอยใครเล่านา ประเดี๋ยวก็แค่เกินกา เมื่อเหลือครึ่งทางเคยท่า ใครจะมาเพียงมองและไม่ตาตอนไว้ชราหย่อนยา แต่งงานเถิดนะ อย่ามัวแต่มองน้ำตา เดี๋ยวตายไปหยุดมาบ้านไม่สงสารคนขึ้นสวรรค์เลยนะ ทำไมเราไม่แต่งงาน หรือน้องต้องการคนหล่อ รูปร่างของพี่ก็ดีพอมาเถิดน้องมาแต่งงานกัน ทำไมน้องไม่แต่งงานจะอยู่อีกนานเท่าไร จะขอโสดความสาวให้หนาวใจไว้คอยใครเล่านา ประเดี๋ยวก็แก้เตือนตา เมื่อเรือขึ้นคานเคยท่า ใครจะมาเพียงมองและไม่ตาตอนไว้ชราหย่อนยา แต่งงานเถิดนะ อย่ามัวแต่มองน้ำตา เดี๋ยวตายไปยกมาบ้านไม่สงสารคนขึ้นสวรรค์เลยนะ ทำไมเราไม่แต่งงานหรือน้องต้องการคนหล่อ รูปร่างของพี่ก็ดีพอมาเถิดน้องมาแต่งงาน กัน
ขอบคุณครับ นะครับส่งท้ายกันไปนะครับชวนน้องแต่งงาน อะไรมีเผื่อเจอกันใช่ไหม พี่ก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับบทเพลงนี้นะครับ เรายังไม่ได้ทำเพลง
แต่พอขอมาเราจัดให้นะครับก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเมื่อกี้ก็มีคนขอเพลงมา
ครับ นะครับ นะครับ ครับ
อิจฉาตายายอีกแล้ว
ครับ
โอ้โห
นะครับพี่ก็จะชอบเป็น
เ
นะฮะ
พิเศษเลย
ดี๋ยวจัดให้แล้วกันนะครับ
พี่เล็กพี่เล็ก
นะครับ
พี่เล็กพี่เล็กอันนี้เดินทางมาจากนู่นเลยบ่อพุทรานู่นเลย
พี่เล็ก นะครับ ดอนพุทรานะครับ
ชะอำเป็น
ชำไปเลยนะครับ
ต้องขอขอบคุณนะครับโอ้โหเดินทางมาไกลมาก
ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกๆทีมงานนะครับ
ก็ ยังอุตส่าห์มา ร่วมสนุกกับพวกเราทีมงานเพื่อนใหม่นะครับ ช่วงนี้ก็วัยรุ่นวัยรุ่นอีกแล้วนะครับก็อยากให้มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับบนเวทีนะครับเราขอมาเราก็จัดให้นะครับเพลงไหนเราจัดได้เราก็จัดให้นะครับ
นะครับ ครับ ครับ
ช่วงนี้ก็เอาใจวัยรุ่นแล้วกันนะครับก็มี อะไรนะขอที26มา
ที่ 26นะครับ
ขอนิ่งมา
นะครับหลงวัดมา
มีหลงวัดขอมาแล้วก็
นะครับเดี๋ยวจัดให้ที่คนนั้นนะฮะและปิดท้ายกับครบแล้วจะรับจากวง
ครับผม
พัทลุงนะครับผม นะครับพร้อมแล้วมากันเลยครับกับที่26นะครับมาช่วยกันโบกโบกโบกนะครับบนเวทีกันเลยนะครับ
สวัสดีจ้าทุกท่าน วันนี้เราจะเอาท่าทางในชีวิตประจำวัน มาประยุกต์ใช้ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า สพร้อมแล้วยับเท้าจ้า รู้ไหมออกกำลังกายมาดียังไง มันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ดเบาหวานจะลดผดผื่นจะหายไปกรวยไตจะกลับมาใสสะอาดเลือดฝาดจะกลับมาหน้าจะเด้งเด้งเด้งสมองเสลันเปรี้ยยาวไปแบบนี้เลย ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่เอาวัยรุ่นจ๋ายื่นแขนออกมากันเร็วหน่อยจ้า ต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบกโบกโบก โบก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 ซ้ายโบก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 ลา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  อ่ะท่าต่อไป ท่ารีดผ้าจ้ะเดี๋ยวให้นักร้องสาวทำตัวอย่างให้ดูแล้วกันอ่ะท่ารีดผ้าไหนลองจับเตารีดเฮ้ยมันใช้จับอย่างนี้หรือเปล่า อ่ะจับเตารีดบิดเอวไปด้วยจ้า ท่าต่อไปท่า ปั่นเสือหมบ ก้มตัวลงเตียงปั่นยกขาสูงสูง ปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่น ปัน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  ลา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 
เล่นไป
ขอบคุณทุกคนแล้วกันนะครับที่มาร่วมกันมีการตัวกับทีมงานเพื่อนใหม่เรานะครับ ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้มีแฟนสวยๆทุกคืนกันเลยนะจ๊ะ ต่อไปครับผมจะเพลงของพันผู้ใจสักเพลงแล้วกันนะครับนิ่ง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 นะจ๊ะ ร่วมสนุกกับพวกเราเนี่ย ฉันรักเธอเฝ้าเธอเฝ้าฝัน เธอรักฉันเฝ้าฝันเฝ้าเธอ ขอเบอร์เธอหน่อยได้ไหม มีไอดีไลน์และขอได้ไหมเออ ดวงจันทร์ไม่รู้เป็นของใครแต่ว่าดวงใจพี่เป็นของเธอ เบอร์ว่ารักเธอ แบบว่ารักเธอ แค่คุณส่งยิ้มผมก็มีแรงใจ อยาก bye bye เดินไปจากผมอยู่สักนิดอยากคิดถึงผมถ้าคุณฟังผม ผมขอเตียงครับ ขอบตาครับ ขอบคุณครับถูกแล้ว คนเดียวแล้วมันฟุ้งซ่านมีเธออยู่ข้างๆแล้วมันฟุ้งฟิก พูดไป ทำไมทำนิ่งพี่พูดจริงๆไม่ตอบนิ่งนะควันตา เวลาที่เคยคอยใครแต่ว่าดวงใจพี่ยังคอยเธอ เบอร์ว่ารักเธอ แบบว่ารักเธอ แค่คุณส่งยิ้มผมก็มีแรงใจ อยาก bye bye ไม่เดินไปจากผมอยู่สักนิดอยากคิดถึงผมถ้าคุณฟังผม ผมขอเตียงครับ ขอบตาครับ ขอบคุณครับ ถูกแล้ว จริงสิ
โยกกันเลยวัยรุ่นเลย ใครยังโสดในเสียงหน่อยได้ไหม เยี่ยมมาก แค่คุณส่งยิ้มผมก็มีแรงใจ บายบายเดินไปจากผมหยุดสักนิดอยากคิดถึงผม ฟัง ผมขอเพียงครับ ขอบตา ขอบคุณแค่คุณส่งยิ้มผมก็มีแรงใจ อย่าเพิ่งบายบายเดินไปจากผมหยุดสักนิดอยากคิดถึงผมถ้าคุณฟัง ผมขอเพียงครับ ขอบตา ขอบคุณครับ สุดแล้วจ้า ไม่ฟังผมขอแพ้ก่อนครับ มาก่อน ลาก่อนครับ สุดแล้วจ้า ฝากผลงานเพลงเพื่อชีวิตกันต่อแล้วกันนะพี่น้อง